texture บางอย่าง ลักษณะของความนูนของสีอะไรเงี้ย เราจะไม่สามารถทำได้นะครับ สีสีน้ำไม่สามารถทำอย่างนี้ได้นะ เพราะสีมันจะละลายน้ำไปหมด ลงไปมันละลายน้ำ มันไม่สามารถทำให้เป็นก้อนอย่างนี้ได้นะ ถ้าใครอยากเขียนแล้วให้รู้สึกเป็นก้อนอย่างเงี้ย ต้องไปใช้สีอะคริลิกนะครับ รูปนี้ใช้สีอะคริลิกก็ค่อนข้างจะเหมาะสมนะ อันนี้เวลาเราเขียนแมวเนี่ยนะ จุดสำคัญของการเขียนแมวเนี่ย ที่ผมที่ผมเคยสอนสอนมาก็คือว่า ผมมักจะมองแมวตัวนี้เป็นแมวสีขาวก่อนนะ แปลว่าอะไร แปลว่าผมจะเขียนนะฮะ อันดับหนึ่งเนี่ยผมจะเขียนตาก่อน เพราะตาเนี่ยเป็นจุดสำคัญมากของแมวนะฮะ ต่อมาผมจะเขียนจมูก แล้วก็ปากนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นช่วงคอ นะ อันนี้ถือว่าเป็นเป็นรอบแรกอาจจะมีช่วงหูหน่อยก็ได้นะ นะ ถือว่าเป็นรอบแรกที่พอผมเขียนเสร็จปุ๊บ นักเรียนดูนะ แล้วนักเรียนก็กลับ กลับไปวาดที่โต๊ะตัวเองนะครับ ส่วนสีเนี่ยสามารถใช้กับอาจารย์ได้นะครับนะ ก็มันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนผู้อันนี้ผู้กันใครเอ่ย
เอามาให้ค่ะ
ผู้กันผมเยอะมาก
เยอะมาก
ใช่ผู้กันผมท่วมบ้านเลยจริงๆนะ
ไม่เป็นไร
เอาศิลปิน
นะฮะเราเราจะดูตาแมวนี่มันสีฟ้านะ ซึ่งมันก็ดูแปลกดีนะครับ แมวตัวนี้เป็นแมวสีส้มนะดังนั้นเนี่ยสีที่ผมเลือกใช้เนี่ยมันก็จะมี อันนี้เป็นสี gamboge นะครับ gamboge นี่ก็จะเหลืองทองทองนะ เขาจะเหลืองคล้ายๆคล้ายๆตรงหัวคิ้วเนี่ยนะ คือเหลืองมีน้ำหนัก อันนี้จะเป็นสีส้มนะอันนี้จะส้มสว่างมากเป็น cadmium orange นะฮะผมเลือกใช้ Sennelier อันนี้คือยี่ห้อ Sennelier นะ เพราะว่าสีเขาจะสดใสกว่าชาวบ้านนะ ต่อมาจะมีสีแดงนะครับ สีแดงเนี่ยผมก็จะใช้สองอันนี้ นะอันนี้จะเป็น Rose Opera กับ Bright Rose นะเป็นสีชมพูมากกว่านะ แล้วก็อันนี้เป็นสีแดง อันนี้จะเป็น alizarin crimson นะฮะ นะซึ่งมันก็ปรากฏอยู่นะ นะอันนี้เหลืองนะเหลืองส้มอันนี้แดงนะ ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มฟ้านะครับ ฟ้านี้จะเยอะนะฮะอันนี้จะเป็น viridian นะฮะ เป็นฟ้าเขียวๆนะ อันนี้เป็น turquoise อันนี้เป็น ultramarine นะ แล้วก็อันนี้ก็ ultramarine เหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นสี turquoise เหมือนกันนะ อันนี้ไม่ใช่ turquoise ละ ไม่ turquoise มันมีแล้วทำไมสีหลอดไม่เหมือน หรือได้แบรนด์เดียวกันนะ คงผลิตต่างยุคกันนะ แล้วอีกอันก็เป็น ochre green นะ เท่าที่ดูสีทั้งหมดนะมันน่าจะประมาณกลุ่มนี้นะครับ โอเคนะ เราเริ่มจากตาแมวก่อนนะตอนที่อาจารย์สาธิตอาจจะต้องวางไมค์ก่อน เวลาเราบีบสีนะฮะบางสีมันก็ไม่จำเป็นต้องบีบเยอะ เพราะว่าถ้าบีบเยอะมันเหลือมันก็ไปล้างทิ้งเปล่าๆอันนี้ turquoise เหมือนกันนะเดี๋ยวอาจารย์จะดูดิว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า หลอดหลอดมันไม่เหมือนกัน
อืมไม่ออกเขียวก็ออกฟ้า
เดี๋ยวดูกันนะ แต่ชื่อมันเหมือนกัน อันนี้อันที่หนึ่ง เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนอันนั้นจัดกว่า
อันนั้นออกเขียว
โอเค
แต่ก็ใกล้เคียงกัน
อันนั้นฟ้าจัดกว่า
เอออันนี้ฟ้าจัดกว่าก็แปลว่าอันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่
ค่ะ
เดี๋ยวนะผมเอาเอาฟ้ารุ่นใหม่มา เขียนตา คราวนี้เขาจะมีไฮไลท์ขาวๆอยู่ข้างในเห็นไหม นะเขาจะมีไฮไลท์ขาวๆอยู่ข้างใน เราเราเขียนตา โดยที่เว้นวรรคไว้นิดหนึ่ง เพราะว่าสีน้ำมันเราไม่สามารถที่จะ เอาสีขาวไปแต้มได้ตลอดเวลานะฮะเราก็ต้องใช้วิธีนี้ เอ่อผมอยากได้สีเข้ม ที่มันออกสีน้ำเงิน สีดำอันนี้เป็น เบิร์นเอออันนี้เป็นอุลตรามารีนนะ อุลตรามารีนกับอลิซารีนนะ แดงกับดำเอ้ยแดงกับน้ำเงินก็ถูกครับ
เอาสีนี้ไปออกไหน
นะแดงกับน้ำเงินผสมกันเป็นสีอะไรฮะสีม่วง
ม่วงม่วง
นะผมแตะด้านบนของตาแมวนะฮะ แล้วผมปล่อยให้สีนั้นมันไหลลงมา อ่าอันเนี้ยที่ตาเขาเนี่ยเวลาที่ อ่าเวลาที่เขามองออกไปอย่างเงี้ยนะไอ้ไอ้ตรงเปลือกตาเนี่ยมันจะทำให้เกิดเงาข้างบน นะพวกเนี้ยเป็นเงาจากเปลือกตานะครับพวกนี้ มันเป็นเงาจากเปลือกตา จากนั้นเราต่อมาเป็น
อ๋อเป็นเงา
ผมจะรอนะ รอจังหวะนิดหนึ่ง สีน้ำมันต้องรอนะฮะ รอให้มันแบบว่าสีมันหมาดแห้งๆนิดหนึ่งนะฮะ แล้วค่อยเติมไอ้ตาดำของของแมวเข้าไป นี่ก็ถือว่ายังต้องรออีกเนาะ แสงขาวผมเยอะไปหน่อยแหละ ลดหน่อย เห็นไหมฮะ มีตาดำละ นะ อันนี้ถ้าเราไม่ไม่อยากรอเนี้ย เราทำอย่างนี้ก็ได้นะ เราเอาสีที่มันมีความเข้มข้น ค่อนข้างสูงผสมกันนะ โดยที่ไม่มีน้ำนะฮะ นะ แดงกับน้ำเงินไม่มีน้ำ แล้วเราแตะเข้าไปอย่างเงี้ยนะฮะ ไอ้ความความเข้มของมันนะ มันจะทำให้แบบเกิดเป็นสีคล้ายๆสีดำขึ้นมา เห็นไหมฮะ นะ อันนี้คือตาแมว บางคนบอกว่าแมวมันตามันออกเขียวๆหรือเปล่าอาจารย์ มีสีเหลือง เนี่ยเหลืองดูนะ เวลาที่เราบีบมาเราไม่เราไม่คิดว่ามันเป็นเหลือง
มันเหมือนน้ำตาลเนาะ
อืมสีมันแบบว่าน้ำตาลนะ แต่พอเราละลายน้ำมันเป็นเหลือง อาจารย์เติมด้านล่างนิดนึง ให้ออกเขียวๆหน่อยนึง แล้วก็อาจารย์เอาน้ำเปล่านะฮะลูบ ไม่อยากให้ไอ้แสงขาวเนี่ยมันเยอะจัด ลูบบางๆ ต่อมาจะเป็น ส่วนที่เราเรียกว่าเป็น จมูก สีชมพูนะ ผมคิดว่า อันนี้เป็นชมพูสดมาก นะเราผสมน้ำ ร่างเองก็งงเองเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ผมเอาสีที่มันข้นๆหน่อย นะเขียนตอนที่มันเปียกๆนะฮะสีที่มันข้นเนี่ยจะทำให้เกิดเป็นน้ำหนักขึ้นมา อันนี้คือจมูก ต่อมาผมจะเปลี่ยนพู่กันนะฮะนะอันนี้เราใช้พู่กันเล็กไปแล้ว เราจะไปที่พู่กันที่มันขนาดใหญ่ขึ้น ตรงนี้เป็นสีฟ้านะฮะ นะผมจะเอาน้ำเนี่ยระบายก่อนนะฮะระบาย ระบายบริเวณที่เป็นช่วงปากของแมว แล้วก็ต่อมาที่คอนะฮะ อันนี้เป็นน้ำเปล่า แล้วก็ใช้สีฟ้าเนี่ยลงมา คือถ้าเราไม่มีน้ำอยู่ข้างล่างรองพื้นก่อน เวลาลงไปสีมันจะ มันจะไม่นุ่มนวลนะ อย่างเงี้ยมันจะดูแล้วมันนุ่มมัน มันซอฟต์นุ่มนวลกว่านะ ตรงนี้หน่อยนะ ข้างบนนะเนี่ยระบายน้ำก่อนนะ ระบายน้ำเสร็จแล้วเอาสีระบายตาม เห็นไหมฮะ มันจะดูนุ่มนวลกว่า ตรงนี้คือส่วนที่เป็นปากของแมว นะสีมันสีน้ำเวลามันจะซึมเข้าหากันบ้าง ก็ปล่อยมันนะ อืม อย่าไปตกใจนะครับ เห็นสีไหลเข้าหากันเนี้ยบางทีมันดูสวยงามในแบบสีน้ำนะ นะ ที่สำคัญนะฮะ บริเวณขอบมันอะ มันต้องไม่ ไม่คมนะ มันจะต้องดูแล้วเบลอๆนะ อันนี้เรายังรู้สึกว่าแมวตัวนี้เป็นแมวสี สีขาวอยู่เห็นไหม ที่อาจารย์พยายามอธิบายตอนแรก อ่ะตรงตานิดนึง เห็นไหมฮะ ระบายน้ำก่อน นะ แล้วก็เอาสีฟ้าลง สีฟ้า สีฟ้าลง